เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับผมขับรถอยู่ดีๆแล้วน้ำมันหมดระหว่างทางตอนคืนทำยังไง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับแต่ว่าผมขับรถอยู่ดีแล้วน้ำมันหมดนะเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ว่ากระบวนการขั้นตอนเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอนะครับผมแต่ก็ตอนนี้ผมก็เจออยู่เลยตอนนี้เป็นเวลานี่ สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็ปั๊มน้ำมันเนี่ยอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสิบกิโลก็จริงๆอ่ะจะไปเติมที่นู่นนะแต่ว่ามันหมดระหว่างทางแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ขับรถเลยป้อมตำรวจไปแล้วแล้วทีนี้น้ำมันหมดผมก็เลยลุน ลุนนะครับลุนนี่คือเข็นนะครับผมอ่าเข็นกลับมาตรงป้อมตำรวจนะครับก็มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าสภ.ช้างใหญ่นะครับซึ่งเป็นจุดตรวจนะครับผมแต่ว่าที่ป้อมเนี่ยมีเบอร์ติดต่อไว้ผมก็ได้โทรประสานกับอ่าสภ.ช้างใหญ่ละ เดี๋ยวเราไปรอเจ้าหน้าที่กันก่อน ทุกคนครับตอนนี้รถตำรวจที่เราได้โทรประสานงานก็มาช่วยเราแล้วนะ แล้วก็คุณตำรวจเนี่ยจะให้เราขึ้นรถไปที่อยู่ฝั่งนู้นซึ่งรถผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม พอดีผมขับเมื่อกี้เลยไปสองร้อยเมตรแล้วแล้วทีนี้โอ้ขับกลับมาเอาที่บัตรไปก่อนว่าห้องมันมืดครับผมตรงนู้น ใช่ครับ อันนี้เจ้าหน้าที่พาเรามาที่รถแล้วนี่นะครับน้ำมันที่เจ้าหน้าที่เอามาให้นะครับผมก็ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็ต้องไปรีบหาปั๊มข้างหน้านะครับ ปกติมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากไหมครับที่ขับรถอยู่ดีแล้วน้ำมันหมด
ก็มีครับมีมีก็มีรถเก๋งรถกระบะมีทุกทุกทุกที่ครับทุกอย่างหลายอย่าง
กระบะ แล้วกระบวนการขั้นตอนเนี่ย
ยางแตกก็มีครับ
อ๋อยางแตกก็มียางแตกก็
อ่าเพราะเราเป็นหน่วยงานช่วยช่วยเหลือคนอยู่แล้วครับ
อ๋อถ้ายางแตกสามารถโทรหาตำรวจในพื้นที่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเพราะเพราะว่าผมเป็นร้านยางด้วยไงเป็นทำร้านยางทำยางด้วยไงเป็นกู้ภัยด้วยเวลาว่าง
ก็ อ๋อ ขออนุญาตนะครับตำรวจอ่าพอดีแล้วเวลาคนขับรถเนี่ย
อ่า
อ่าจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนยังไงบ้างครับสำหรับในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ครับผม
ก็โทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งประมาณนี้แล้วเขาก็แจ้งวอผมก็รับประสานวอกันอีกที
อ๋อ โทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะครับผมอ๋อ
อ่าผมจะมีข้อมูลสแกนกันในวอโมบายกันอยู่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นสภ.ช้างใหญ่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมหน่วยกู้ภัยสมาคมวิทยารวมใจครับ
อ๋อ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมได้ขับรถมาที่ปั๊มน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายขั้นตอนครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเจอควรทำยังไงครับผมก็ขั้นตอนแรกใช่ไหมน้ำมันหมดรุ่นครับรุ่นรุ่นไปห้าปั๊มไม่ใช่นะครับผมถ้าทุกคนรู้สึกตัวว่าขับรถแล้วน้ำมันจะหมดเนี่ยให้เราขับรถต่อไปอีกนิดนึงนะเพราะว่ารถน้ำมันที่ใกล้หมดจะขับต่อไปอีกนิดนึงได้ขับไปไหนอะเหรอขับไปหาที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยที่สุดที่ที่มีแสงสว่างหรือไม่ก็ ที่ที่มีบ้านคนหรือมีผู้คนอยู่นะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรารู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนก็โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะจากประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับผมก็ถ้าเราอยู่บนทางหลวงนะครับเราก็สามารถโทรหนึ่งหนึ่งเก้าสามให้ตำรวจทางหลวงเนี่ยมาเอาน้ำมันมาให้เราได้เลยครับผมแต่ว่าถ้าเราอยู่บนถนนทางหลวงชนบทนะครับผมเราก็สามารถโทรหนึ่งเก้าหนึ่งให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ย เอาน้ำมันมาให้เราได้เลยนะครับผมก็พอเราโทรหาตำรวจเสร็จใช่ไหมตำรวจก็จะถามเราว่าเราอะอยู่ตรงไหนอ่าก็ระบุตำแหน่งที่ตั้งให้ชัดเจนนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะได้เอาน้ำมันมาให้เราถูกนะครับก็พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเสร็จเนี่ยเราก็ส่งไฟกระพริบหรือทำสัญญาณยังไงก็ได้นะครับให้ตำรวจเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้อ่าหลังจากนั้นตำรวจก็จะพาเราไปที่รถนะผมไม่รู้ว่าโดยปกติเนี่ย เวลาตำรวจมาแล้วตำรวจจะยกรถเราไปที่ปั๊มหรือจะเอาน้ำมันมาให้เราเติมเลยครับแต่ผมที่ผมเจอเนี่ยก็ตำรวจเอาน้ำมันมาให้เราเติมสองครั้งแล้วนะผมที่ผมเจอก็ครั้งแรกไม่ได้ทำคลิปนะส่วนครั้งนี้เนี่ยก็ ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอและเป็นประโยชน์ด้วยนะจากการถามที่เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเจอบ่อยมากทั้งน้ำมันหมดยางแตกยางรั่วอะไรสารพัดเลยนะผมก็โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะเพราะว่าเขายินดีพร้อมที่จะช่วยเราอยู่เสมอครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอขอบคุณกู้ภัยมูลนิธิแล้วก็สถานีตำรวจช้างใหญ่นะครับผมที่อำเภอบางไทรที่อนุเคราะห์น้ำมันนี้นะครับผมให้ผมได้เดินทางต่อได้ครับผมถ้าเพื่อนๆมีวิธียังไงบ้างครับผมที่เวลาขับรถแล้วน้ำมันหมดก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาอีกนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย